ก่อนเข้าไปดูในเกมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นริกเตอร์นะครับในการไต่ rank ตัวหลักนะครับซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปทุก stream เลยนะครับถ้าใครดู stream ผมก็คือมันเป็นตัวละคร God of Lane นะครับเป็นตัว Off Lane ที่เก่งที่สุดใน Off Lane ในตอนนี้นะครับสาเหตุที่มันเก่งที่สุดเนี่ยเพราะว่า10เฉยเลยสุดนะครับเพราะว่าตัวของมันเนี่ยมีความหลากหลายนะครับทั้ง damage นะครับจะเป็น damage ก็ได้จะเป็นแท้งก็ได้แล้วยังเติม fight เร็วอีกนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยจะโดนใครกดหรอกครับมีแต่กดคนอื่นนะครับเพราะยืนอยู่ในพุ่มก็รีเลือดเรื่อยๆนะครับเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าโกงมากๆตัวนึงเลยนะครับ <coughs> ก็วิธีการเล่นก็อย่างที่เห็นเลยครับเราสามารถที่จะงัดได้นะครับสมมุติอธิบาย skill ง่ายๆแล้วกันคิดว่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับถ้างัดครั้งแรกเนี่ยแล้วโดนศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็น creep หรือคนก็ตามนะครับสามารถงัดได้อีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไม่งัดเนี่ยมันจะมี cooldown ดาบนะครับเวลาเราใช้ skill 1โดนเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับหลังจากเราใช้ skill 1โดนนะครับมันจะมีเป็นรูปดาบเห็นไหมดาบสีส้มๆนะครับดาบสีส้มๆไม่ส้มแหละเขาเรียกอะไรอะสีน้ำตาลน้ำตาลส้มๆแล้วกันประมาณนี้นะครับมันจะ cooldown ประมาณสัก4วินะครับสมมุติเราใช้โดนครั้งแรกแล้วแบบเรารอเราไม่ใช้ skill ต่อนะครับหลังจากดาบนั้น cooldown เสร็จเนี่ยเราก็จะงัดได้อีก2รอบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราใช้ skill 2ครั้งแบบนี้ตึ๊กๆนะครับมันก็จะ cooldown 5วิแต่ถ้าเราใช้ครั้งหนึ่งแล้วรอ4วิมันก็จะกลับมาใช้ได้อีกตามปกตินะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะทำ combo ไหนถ้าแบบอยากตอดเขาเฉยๆเนี่ยก็งัด1ทีแล้ววิ่งกลับมารอในพุ่มสัก4วิแล้วก็ค่อยงัดใหม่อีกรอบแล้วก็กลับมารอนะครับหรือว่าแบบอยาก burst damage ให้ตายเลยก็คืองัดแล้วก็ตีไปเลยนะครับ สำหรับตอนนี้ผมพลาดผมแบบใช้ skill ดาบน้ำกับ flicker ไม่โดนนะครับก็เลยแห้งไปเนาะต้องกลับไปรีเลือดก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ combo ของตัวละครของริกเตอร์นะครับเราสามารถที่จะใช้ skill 1พร้อมกับ flicker พอใช้ skill 1ปุ๊บกด flicker ไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับมันสามารถพา damage ไปยังจุดนั้นได้นะครับ ตัวละครของริกเตอร์อย่างที่เห็นนะถ้าแบบเราเลือดน้อยเนี่ยเรามี2ตัวเลือกนะครับคือจะยืนในพุ่มหรือจะกลับบ้านนะครับซึ่งคนที่แบบขี้เกียจกลับบ้านแบบผมบางทีก็จะยืนเลียเลือดเฉยเลยทำไมลิ้นมันพันกันต้องคายลิ้นแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยนะครับเราก็ยืนในพุ่มก็ได้นะครับถ้าไม่อยากกลับบ้านก็ยืนรีเลือดไปนะครับ <coughs> เนี่ยเวลาเรายืนในพุ่มนะครับเลือดเราจะขยับเพิ่มมาทีละนิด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 นะครับมันก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เวลาเล่นริกเตอร์เนี่ยวิธีการเล่นแบบง่ายๆเลยนะคือเคลียร์ creep แล้วก็เติมเลนเคลียร์ creep แล้วก็เติมเลนเคลียร์ creep แล้วก็เติมเลนทำแค่นั้นแหละครับสำหรับการเล่นริกเตอร์ไม่ต้องทำอะไรมากมายไปกว่านั้นเลยนะครับสิ่งที่สำคัญคือเคลียร์ creep เสร็จแล้วเติมเลนนะครับเคลียร์ creep เสร็จแล้วเติมเลนนะครับไปเติมจังหวะ fight มันเติมเร็วอยู่แล้วครับวิ่งดาบน้ำเนี่ยถ้าเรามันจะมีดาบอยู่3ธาตุนะครับดาบดินเนี่ยเรียกง่ายๆมันจะถึกนะครับดาบน้ำเนี่ยมันจะทำให้ skill หนึ่งไกลขึ้นส่วนดาบหญ้าเนี่ยก็จะรีเลือดให้เรานะครับถ้าเข้าไปอยู่ในหญ้านะครับก็จะรีเลือดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เวลางัดเนี่ยดาบเขียวมันจะ damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแต่ว่า damage เขียวดาบเขียวกับดาบฟ้าตอนนี้ผมมองว่ามันใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบดาบเขียวเมื่อก่อนนะโหดอยู่แต่ริกเตอร์ตัวเปิดจังหวะนะครับ ulti มันก็ใช้ง่ายๆนะเวลาเปิด ulti ก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆฮีโร่ที่แบบโดน ulti เราอะแล้วก็ยืนแช่ครับมันจะแบบเก็บสะสม stack ไปเรื่อยจนถึงจำนวนหนึ่งแป๊บเดียวแหละนะครับ stack จะระเบิดออกมาแล้วก็จะเขาเรียกว่าจะใบ้อีกทีมด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นระเบิด damage ด้วยก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก็อย่างที่ผมเล่นให้ดูเลยคือเราฟาร์มเดินเคลียร์ creep เติมเลนเคลียร์ creep เติมเลนจังหวะอีกทีมเดินพลาดมาก็งัดแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ Retaliate ก็มี damage บางทีเราอาจจะใช้ combo แบบงัดงัดแทง1ทีแล้วก็เปิด Retaliate หรือว่า skill 2นะครับก็จะเคลียร์ creep ได้1กองนะครับหรือว่าถ้าแบบไม่อยากงัดงัดก็งัด1ทีแล้วตีก็ได้ครับงัด1ทีแล้วตีงัด1ทีแล้วตีก็ได้อันนั้นก็แรงเหมือนกันนะครับหลังจากใช้ skill 1ไปแล้วการโจมตีถัดไปของมันเนี่ยนะครับจะออกเป็นเวทนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเวทนิดๆนะครับจะเวท200เมื่อกี้ที่เราเห็นว่าแบบนะครับจังหวะตรงนั้นเนี่ยมันต้องงัดแล้วแทงงัดแล้วแทงนะครับซึ่งถ้างัดงัดแทงเนี่ยมันก็จะได้ damage เวทแค่ครั้งเดียวเห็นปะงัดงัดแทง damage เวทครั้งเดียวแต่ถ้าเรางัดแล้วแทงงัดแล้วแทงก็จะ damage เวท2ครั้งแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยงัดแทงงัดแทงกันเพราะว่ามันจะหลุดจังหวะได้ง่ายนะครับถ้าจังหวะเราไม่แม่นพอนะครับเพราะงั้นผมแนะนำให้งัดงัดแทงจะดีกว่ามันจะคุมจังหวะได้ดีกว่านะครับแล้วเทคนิคการงัดของตัวริกเตอร์เนี่ยคืองัดเสร็จปุ๊บถอยหลังนิดนึงแล้วก็งัดต่อนะครับสำหรับผมนะผมงัดเสร็จเห็นว่าผมจะเดินถอยหลังนิดนึงเสมอนะครับเพื่อที่จะงัดต่อจังหวะนี้ป้อมล่างแหกแล้วเราก็สลับเลนนะครับ ก็พยายามมอง minimap แล้วก็มอง carry ด้วยว่า carry เนี่ยเต็มใจที่สลับหรือเปล่านะครับ ตัวริกเตอร์เนี่ยเวลาตีมันติด damage คิด้วยนะครับคิเวทนะครับได้ทั้งเวททั้งกายภาพเพราะงั้นตัวของริกเตอร์เนี่ยผมจะห้อยมาเป็น rate 2เม็ดนะครับมันจะได้มีโอกาสที่จะตีติดคีแบบเท่ๆนะฮะ เนี่ยงัด1งัด2นะครับแล้วก็ตี แล้วก็ skill 2 retaliate เนี่ยสมมุติเรากด retaliate อยู่แล้วแบบเรายังไม่ตะบัดเขาเรียกว่าอะไรสะบัดดาบนะครับเราใช้ flicker ไปเนี่ย damage จะตามเราไปด้วยนะครับ ก็ตัวละครของริกเตอร์จริงๆทุก skill สามารถพาแล้วก็ตาม flicker ไปได้เลยเต็มที่เลยนะครับ พยายามแยกดันทำ wave creep แล้วก็จังหวะ fight ไป fight นะครับการที่เราทำ wave ไว้สูงเนี่ยทำให้เราไป fight ได้ง่าย แล้วทำให้อีกทีมเนี่ยต้องพะวงมากัน creep นะครับแล้วจังหวะที่อีกทีมมากัน creep เนี่ยก็จะกลายเป็น4ต่อ5เราจะสามารถไปฆ่าอีกทีมได้นะครับก็อย่างที่บอกแหละเป็นตัวละคร top tier นะครับเป็นตัวละคร top tier ของ offlane เลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับแยกดันก็ได้ยืนแทงก็ได้ทำ damage ก็ได้นะครับเติม fight ก็เร็วนะครับคงไม่มี offlane ตัวไหนเหมาะกว่าตัวนี้แล้วแหละในเวลานี้นะครับ เป็น offlane ที่ god มากจริงๆนะฮะ ulti กดเล่นเคลียร์ creep ยังได้เลยนะครับ cooldown มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับพลังแฝงก็เอา Curse of Death ก็ได้นะครับบางคนก็เอา Desperate Duel แต่ผมไม่แนะนำที่ผมแนะนำก็จะเป็น Curse of Death ตายเกิดแล้วก็ Devil Awakening นะครับน่าจะโอเคเพราะ Devil Awakening เนี่ยสมมุติว่าเราจะเปิด fight ใช่ไหมเรางัดแทงแล้วก็กดสกิล2เสร็จปุ๊บเปิด ulti นะครับ Devil จะเด้งแล้วเราจะใช้สกิล2ได้อีกรอบนะครับแล้ว Devil เนี่ยมันจะลด cooldown สกิล2ให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นพลังแฝงที่ทำให้ริกเตอร์เนี่ยถึกขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ริกเตอร์ถ้าของนำมีเกาะไฟก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาจะเป็นตัวละครที่โคตร god นะครับแบบเอาไม่ลงตีไม่ลงแล้วยังมี damage อีกนะครับขนาดเป็นตัวที่หลายๆคนให้ชื่อว่า เป็นแท้งที่มี damage นะครับไม่ต้องออกของ damage แต่มี damage ตัวละครพิลึกนะครับ เป็นตัวละครเนี่ยพยายามมอง minimap นะครับพยายามมอง minimap นิดนึง จังหวะนี้นะครับถ้าใครดูใน stream ก็น่าจะรู้นะว่าผมเขาเรียกอะไรอะใช้อะไรอะเขาเรียกสเปรย์นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดโทรศัพท์แล้วมันฝืดนะครับพอพุ่งเข้าไป flicker ปุ๊บผมจะงัดแต่มัน flicker ไม่ติดนะครับก็สำหรับใครที่เป็นปัญหาเดียวผมก็ใช้น้ำเปล่าเช็ดซะนะ <laughs> ผมเพิ่งมาฉลาดหลังจากที่เกมจบไปแล้วนะฮะนี่ก็นอกเรื่องนิดนึงนะแล้วที่สำคัญใครเข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ ตอนนี้อาจจะเห็นว่าทั้งเกมผมอาจจะแบบมีการเดินที่แปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามือถือมันฝืดนะครับ ออกไปข้างนอกไงนะครับพอออกไปข้างนอกกลับเข้าห้องก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือถือนะครับมันจะได้เขาเรียกว่าช่วงนี้ก็โควิดก็ระวังตัวกันด้วยนะฮะ เนี่ยวิธีการทำ combo ครับ ulti ก่อนที่จะเข้านะครับไม่ต้องเข้าไปแล้วค่อย ulti นะเห็นหน้าเขาแบบคิดว่าเราจะบวกกับเขาเนี่ยเปิด ulti ก่อนเลยแล้วใช้ skill หนึ่งเข้าไปงัดแล้วก็แทงได้เลยครับสำหรับตัวละครของริกเตอร์นะครับบางคนเล่นริกเตอร์แบบอุ้ยงัดแทง skill 2แล้วค่อยเปิด ulti คือมันช้าไปครับเราต้องเปิด ulti ตั้งแต่เราเจอหน้าเขาแล้วนะครับ เห็นปุ๊บแบบรู้เลยว่าตัวนี้เราจะเข้าพอจะเข้าปุ๊บเปิด ulti ไปเลยนะครับมันจะง่ายกว่าเนาะ Curse of Death ก็เร่ง damage ให้เราอยู่แล้วนะครับ จริงๆริกเตอร์มันมีสายเล่น damage ด้วยนะครับก็จะเป็นสายรองเท้าวิ่งเร็วก็ได้รองเท้ากันซีซีแล้วก็เป็น Broken Spear Oni Arm แล้วก็ Fairy Tooth ไปเลยนะครับสายนั้นจะเป็นแบบเหมือนกับริกเตอร์ตอนเข้ามาใหม่ๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เล่นเป็นสายแทงก็ดีนะครับ damage ก็ดีแล้วแต่ชอบเลยนะครับ เนี่ยเดินฟาร์มไหมฮะ ตัวเราเน้นแยกดันนะครับแล้วก็เน้นเข้า fight ในจังหวะที่อีกทีมไม่ค่อยคาดคิดนะครับก็คือดักพุ่มดักอะไรพวกนี้แหละนะครับ เนี่ยตัวละครของเรามัน damage เยอะนะครับมี Broken Spear ชิ้นเดียวแล้วก็เป็น เกราะไฟก็ถึกแล้วนะครับก็ถึกก็มี damage แล้วนะครับ อันนี้มันล่อซื้อผมอะ ก็พยายามดักแล้วหาจังหวะ fight เอาแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นริกเตอร์เนาะ <coughs> ถ้าออก Oni Arm เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องระวังเลยคือจังหวะที่เราเข้าไปแท้งเนี่ยมันจะไม่อึดเหมือนเคยแล้วนะครับ ถ้าไม่ออก Oni Arm จะออกอะไรนะครับก็แนะนำให้เป็น Frost Cape แล้วกันนะครับเกราะไฟBroken Spear แล้วก็ Frost Cape จังหวะนี้เพื่อน call fight ให้บวกครับเพราะอันนี้ผมกด3นะเพื่อน call fight ให้บวกผมก็เข้าเต็มที่เลยแต่ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นฮะ <laughs> คือมันลึกไปครับอันนี้บ้านเขาครับบ้านเขายังไม่แตกเลยนะครับข้างนอก3หลังนะครับเราวิ่งเข้าไปได้ยับยับเลยนะ ก็สภาพอย่างที่เห็นเลยฮะ แล้วก็ตานี้เป็นล็อกซี่ป่าด้วยนะครับอาจจะแบบพิลึกกึกกือนิดนึงนะครับแต่ก็เห็นก็บอกว่าเล่นได้นะครับผมก็เชื่อใจครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับมีแบบไม่ใช่ค่อนข้างที่จะเก่งอะเก่งเลยนะครับคนเล่นล็อกซี่คนนี้นะครับ จริงๆถ้าบอกว่าคนที่โหดเล่นตัวอะไรก็โหดจริงๆมันก็จริงแหละนะครับแต่ต้องมีทีมที่ดีด้วยไม่งั้น ต่อให้โหดยังไงเล่นตัวแบบเล่นโตโร่แบบเนี้ยก็คงไม่เกิดนะครับ เวลาเล่นริกเตอร์พยายามนะครับมอง minimap นะครับพยายามงัดงัดตีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยเคลียร์ creep เติมเลนเคลียร์ creep เติมเลนเคลียร์ creep เติมเลนนะครับสำหรับการจังหวะโชว์ outplay โชว์จังหวะโชว์ช่ำอะไรพวกเนี้ยก็มันก็มีไม่กี่จังหวะหรอกนะครับหลบในพุ่มงัด flicker อะไรเงี้ยนะครับงัด flicker งัด flicker เนี่ยแม้เจอหน้าเขาปุ๊บผมจะเปิด ulti แล้วก็ ใช้ skill 2นะครับงัดงัด ulti งัดงัดแทง1ที skill 2แล้วก็ถ้าเขาไม่ตายก็จะตามไปนะครับถ้าเขาไม่ตายก็จะตามไป จังหวะเมื่อกี้คือ เขาเรียกว่าอาศัยความใจเย็นนะครับแต่ถ้าใจร้อนๆโลกๆหน่อยก็อาจจะงัดว่าวนะครับก็พยายามหัดเล่นแล้วกันสำหรับริกเตอร์มันไม่ได้เล่นยากนะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าถ้าเข้าใจ concept วิธีการเล่นมันก็เล่นง่ายพอสมควรเลยแล้วกันนะครับแล้วก็การงัดก็เหมือนกันนะครับเทคนิคการงัดเคยอธิบายไปแล้วนะครับเวลาเราจะงัดอีกทีมนะครับให้สมมุติว่าแบบอยากงัดระยะไกลอ่ะนะครับพอเข้าพุ่มปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบเนี่ยเข้าพุ่มปุ๊บมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ เกจจะเต็มแล้วเราวิ่งออกจากเกจแล้วเตรียมงัดได้เลยนะครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบต่อให้ออกจากพุ่มเกจก็เต็มนะครับเราต้องลองหัดดูนะครับมันจะมีช่วงเวลานั้นอยู่ แบบนี้อยู่ในพุ่มปุ๊บพอเกจจะเต็มผมวิ่งออกนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้เกจเต็มนะครับสำหรับคนที่แบบหัดเล่นก็อาจจะแบบอาจจะรอใช่ไหมบางคนผมเห็นแล้วแบบรอให้ skill แบบดาบเปลี่ยนก่อนแล้วแบบค่อยวิ่งออกจากพุ่มนะครับซึ่งจริงๆมันช้าไปนะครับสำหรับการรอแบบนั้นนะ แต่ก็จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอก <laughs> นะครับมันก็ไม่ผิดหรอกถ้าจะทำแบบนั้นนะครับแต่มันเสียเวลานิดนึงนะครับ เห็นไหมผมจะเดินออกมาก่อนนิดนึงนะครับจังหวะแบบเสี้ยววิอ่ะต้องค่อยๆหัดนะครับสำหรับการจะทำแบบวิ่งออกมาจากพุ่มแล้วงัดเลยอะไรเงี้ย <coughs> ก็อย่าลืมนะครับชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นลิกตู้นะฮะลิกตู้ offlane นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสั่นกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะถ้าไม่สั่นกระดิ่งเนี่ยเวลาผมลงคลิปใหม่จะไม่เห็นกันนะครับจะพลาดกันเนาะเดี๋ยวไงก็ตามนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามนะครับจะเป็นอะไรคลิปหน้าก็รอติดตามรอดูกันได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ